ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้ดังกว่าไหมอ่ะ อันนี้ดังกว่าไหมอันนี้ดังเหรออันนี้ดังใช่ไหม โอเค รู้สึกว่าตื่นเต้นนะตื่นเต้นกับไอ้ไมค์สีม่วงนะเพราะคนที่ชอบสีม่วงมาก ขอบคุณพระเจ้านะคะที่เราได้นะคะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในเช้าวันอาทิตย์นะคะสำหรับนะคะที่เรามีนัดนะคะมีนัดแล้วก็มีกำหนดหมาย
สิบลิเจอแล้วมาเบมาพูดตาแล้วตัวเนี่ยอี เราสิบลิเจอดูมั้ง แต่ที่ลูกบอกเวทตาก็ดีกว่าเดมา เดนี่ล่ะเดนี่ล่ะ
จะพาพี่น้องไปดูพระธรรมดาเนียลในบทสุดท้ายเลยนะคะบทที่12
แล้ว แล้วเดนี่ล่ะแล้วมาชุดสิคีมา
เพราะว่าดาเนียลในบทอื่นๆนั้นต้องใช้นะคะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้รูปภาพที่จะสอนด้วยนะเวลา
ลาชุดชื่อก็มาแล้วก็แบบเราแล้วชื่อโตเลยแบบปะพาเราก็โตแล้วพอดอย่างนั้นมา
นะคะ
เอาไปเลยได้อะไรแล้วเดนี่ล่ะชุดสิคีมา
ก่อนจะไปถึงบทสุดท้ายแม่จะขอย้อนไปถึง ดาเนียลบทที่11ข้อที่ ดาเนียลบทที่11ก่อน
แล้วเดนี่ล่ะชุด
ดาเนียล11ก่อนดีกว่าเอาขยายหน่อยขยายตัว
เดนี่ล่ะชุดชิดด้วยมาเดนี่ล่ะชุด
เราดูดาเนียลบทที่11เราอ่านข้อ1ถึงข้อที่3
ลาเดนี่ล่ะชุดดื้อชุดชิดดื้อชุดดื้อเลอะเต็ม
ส่วนตัวข้าพเจ้านั้นในปีต้นแห่งราชการดาริอัสคนมีเดียข้าพเจ้าเป็นตัวตั้งตัวจริงให้กับพระราชาและบัดนี้ข้าพเจ้าจะสำแดงความจริงให้แก่ท่านดูเถิดจะมีพระราชาอีกสามองค์ขึ้นมาในเปอร์เซียและองค์ที่สามและองค์ที่สี่จะร่ำรวยยิ่งกว่าองค์อื่นทั้งหมดเป็นอันมาก เมื่อท่านเข้มแข็งด้วยทรัพย์ร่ำรวยของท่านและท่านก็จะปลุกปั้นให้หยุดให้ทุกคนต่อสู้กับราชอาณาจักรกรีก และจะมีพระราชาที่มีอานุภาพมากขึ้นมา ท่านจะปกครองด้วยราชอำนาจยิ่งใหญ่และกระทำตามความพอใจของท่านเอง
ปกติแล้วเดนี่ล่ะชุดชิดดื้อชุดดื้อเลอะเต็มอ่ะ
ดอเลยกว่ามาเดโพโซดานียาวิหันนีข้อจี ยสุจุดีโตยกดูสุทอ
ဒီးမၤအၢမၤကျၢၤအီၤလီၤ. ဒီးခဲကနံၣ်အံၤ ယကဒုးနဲၣ်နၤလၢတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီလီၤ. ကွၢ်ကွၢ်, မၤရၤအစီၤပၤသၢဂၤကစၢၢ်ထၢၣ်ဒံး, ဒီးပှၤလွံၢ်ဂၤတဂၤန့ၣ် ကထူးထီၣ်တီၤထီၣ် ဒိးန့ၢ်အဝဲသ့ၣ်ခဲလၢာ်တက့ၢ်လီၤ. ဒီးဒုးအဂံၢ်အဘါဆူၣ်ထီၣ်လၢတၢ်ထူးတၢ်တီၤအဃိဒီး, ကထိၣ်ဂဲၤတၢ်ခဲလၢာ်ထီဒါယၤဝၤအဘီအမုၢ်လီၤ. ဒီးစီၤပၤဖးဒိၣ်တဂၤ စၢထၢၣ်လၢအကကဲစီၤပၤလၢတၢ်ပၢအလီၢ်ဖးလဲၢ်အဖီခိၣ်, ဒီးကမၤဝဲဒၣ်အသးလီၤ.
อาเมนเนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่นะคะดาเนียลนะคะได้ฝันแล้วก็ได้บอกกับกษัตริย์นะคะ
အဝဲတၢ်ကဲသးလၢအမျး ကၠိဒၤနံးယ့လးအတၢ်မံမီၢ် ဒီးအတၢ်တဲဝဲလၢစီၤပၤသ့ၣ်တဖၣ်
กษัตริย์แห่งซีเรียนะ กษัตริย์แห่งซีเรีย
လၢအမျး စီၤပၤ ရၤ ကစီရၤ
ซีเรีย ซีเรียนะ
မ့ၢ်ဂၤစီၤပၤ စီၤပၤဒဲး
ซีเรีย
ซีเรีย
ซีเรีย စီၤပၤ
หลังจากนั้นนะคะ สงครามใหญ่ได้เกิดขึ้นนะคะ ในประเทศซีเรียกับอียิปต์
สงครามใหญ่န့ၣ်ကဲတၢ်ဒုးတၢ်ယၤ တၢ်ဒုးဖးဒိၣ်ဟဲကဲထီၣ်သးလၢအမျး
แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่นะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วในโลกนี้นะคะ ชนชาติอิสราเอลถูกฆ่านะคะ 80,000 คน
လၢခဲခဲအံၤမျးဝဲပှၤအံၣ်စရ့လးဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဘၣ်တၢ်မၤသံအီၤအိၣ်အဂၤ 800,000.
เป็นสงครามที่ใหญ่มาก
ကဲလၢတၢ်ဒုးတၢ်ယၤလၢအဒိၣ်အထီ
แต่นะคะ ในขณะนั้นดาเนียลนะคะยังมีชีวิตอยู่
အဖဲအန့ၣ် ကၠိဒၤနံးယ့လးတၢ်အိၣ်မူဘၣ်ဒံးဝဲဒံးမး ဖဲအန့ၣ်အခါန့ၣ်
นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นเหตุการณ์ต่างๆ นั้นเกิดขึ้นนะคะ
လၢအပူၤကွံာ်ဒီးအမျးတၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့န့ၣ်ဟဲကဲထီၣ်သး
เราข้ามมาดูข้อที่ 40 ในบทที่ 11 ข้อที่ 40
ပကွၢ်ကဒါက့ၤဒီးလၢအမျးအဆၢဖိ 40 န့ၣ်မး အမျးပကကၠိပူၤဒီးလဲၤကလၢအဆၢဖိ 40 န့ၣ်
ข้อที่ 40 บทที่ 11 ข้อที่ 40
40 မး
อ่านได้เลย
เพราะถึงเวลาวาระสุดท้าย พระราชาแห่งถิ่นใต้จะมาสู้กับเขา และพระราชาแห่งถิ่นเหนือจะพุ่งเข้าใส่ท่านอย่างลมบ้าหมู พร้อมด้วยรถรบและพลม้าและเรือรบเป็นอันมาก เขาจะเข้ามาในประเทศต่างๆ แล้วไหลท่วมและผ่านไป
ข้อ 41
เขาจะเข้ามาในแผ่นดินที่รุ่งโรจน์และจะกลายเป็นหมื่น แต่คนเหล่านี้จะได้รับช่วยกู้ให้พ้นมือ
ของเขา คือเอโดมและคนโมอับ และส่วนใหญ่ของคนโมอับ โอเค
ဒီးလၢတၢ်အကတၢၢ်အစုအကတီၢ်န့ၣ် တၢ်လၢကလံၤထံးအစီၤပၤန့ၣ် ကဒုးသုးဒီးအီၤ, ဒီးတၢ်လၢကလံၤစိးအစီၤပၤ ကဟဲသဘှီထီဒါအီၤ, ဒ်ကလံၤမုၢ်အသိးန့ၣ်, အိၣ်ဒီးလ့ၣ်ကဟၣ်, ဒီးပှၤကသ့ၣ်သုးဖိ, ဒီးအဘီအါဘ့ၣ်, ဒီးကလဲၤနုာ်လၢကီၢ်တဖၣ်အပူၤ, ဒီးကလုၢ်ဘၢတၢ်, ဒီးလဲၤတၢ်လီၤ. ဒီးကလဲၤနုာ်ဆူကီၢ်အိၣ်ဒီးအဃံအလၤတဒ့အပူၤ, ဒီးတၢ်ကမၤကဒံကဒါကီၢ်အါဘ့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်ဒီးအဟံးကပူၤဖျဲးဒီးအစုပူၤအဒိၣ်, ဒီးမိၤအး, ဒီးပှၤမုၣ်ဖိလၢအအါတက့ၢ်န့ၣ်လီၤ.
นะคะ เราเปิดไป อีบูเปิดไปพระคำวิวรณ์บทที่ 12 ลูก วิวรณ์บทที่ 12 ข้อ 13 ถึง
วิวรณ์
วิวรณ์บทที่ 12 ข้อ
ပကဖးလၢ ဝီၤလၢဆံလၢအမျး တၢ်လီၣ်ဖျါအဆၢဒိၣ် 12.
ဒီးဒုးတယိာ်ထံၣ်လၢအဘၣ်တၢ်တ့ၢ်လီၤကွံာ်အီၤဆူဟီၣ်ခိၣ်ချၢန့ၣ်ဒီး, မၤအၢမၤသီပိာ်မုၣ်လၢအဆံးစၢ်အဖိပိာ်ခွါလီၤ.
လၢ 13 န့ၣ်မး, တၢ်လီၣ်ဖျါ 12 အဆၢဖိ 13, 14.
อ่านสิครับลูก อ่าน วิวรณ์บทที่ 12
เมื่อพญานาคนั้นเห็นว่ามันถูกผลักทิ้งลงไปในแผ่นดินโลกแล้ว มันก็ไล่ตามหญิงที่คลอดบุตรชายนั้น แต่พระเจ้าทรงประทานปีกนกอินทรีใหญ่สองปีกแก่หญิงนั้น เพื่อให้นางบินหนีพญานาคเข้าไปในที่ทุรกันดารจนถึง
อ่านไปถึงข้อ 17 เลยลูก
นางจะได้รับการเลี้ยงดูตลอดวาระหนึ่งและสองวาระและครึ่งวาระ งูนั้นก็พ่นน้ำออกจากปากเหมือนแม่น้ำไหลตามหญิงนั้น เพื่อจะให้พัดหญิงนั้นไป แต่แผ่นดินก็ช่วยหญิงนั้นไว้ได้ โดยแยกออกเป็นช่องแล้วสูบน้ำที่พ่นออกจากปากพญานาคนั้นลงไป พญานาคโกรธแค้นหญิงนั้น จึงออกไปทำสงครามกับพงศ์พันธุ์ของนางที่เหลืออยู่นั้น คือผู้ที่ประพฤติตามและบัญญัติของพระเจ้า และยึดถือคำพยานของพระเยซู และมันก็ได้ยืนอยู่ที่หาดทะเล
เป็นคำพยากรณ์ลูก เป็นคำพยากรณ์ของผู้ที่ต่อต้านนะคะ เขาเรียกว่าปฏิปักษ์ของพระคริสต์ ผู้ต่อต้านพระเจ้า
พยานเราก็ต้องอยู่นะ
ဝံ
ตั้งแต่พระเยซูนะคะมาบังเกิดบนโลกนี้นะคะ ก็มีการต่อต้านมาตั้งแต่แรก
လၢတၢ်လၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဟဲအိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်န့ၣ်မး လီၤဂာ်ဒီးပှၤထီဒါအီၤ တၢ်လၢခီၣ်ထံးသ့ၣ်တဖၣ်
แต่ถึงอย่างไรนะคะ พระองค์ก็เป็นฝ่ายชนะ
အမ့ၢ်အံၤလဲၤခီအံၤလဲၤခီမး ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်န့ၣ်မနုၤ
แล้วก็พงศ์พันธุ์ของพระองค์นะคะ ก็นะคะยังคงอยู่ พงศ์พันธุ์คือลูกหลาน ลูกหลานทั้งหมด
လီၤဂာ်ဒ်သိးဒၣ်အဖိအလံၤအစိၤအသဲၣ်သ့ၣ်မး.
ในภาคฝ่ายวิญญาณ
ပကွၢ်ကဒါကဒီးလၢမလါလၢသူၣ်လၢသးတခီဒ်
เราเป็นพงศ์พันธุ์ของพระเยซูคริสต์อาเมน
ပကဲလီၤခါဒီး ပဟဲလီၤစူၤလီၤသဲလၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အပူၤမး
เราเป็นลูกของพระเจ้า
ပကဲကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အဖိ ကစၢ်ယွၤအဖိ
นะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรจะมีคนต่อต้านขนาดไหนนะคะ แต่เรานะคะยืนอยู่เป็นชัยชนะร่วมกับพระองค์
မလါပှၤသ့ၣ်တဖၣ်ကတဲပှၤကထီဒါပှၤအမနုၤဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး မလါကစၢ်ယွၤအိၣ်ဒီးပှၤ
ในยุคสุดท้ายในยุคเวลานี้ทุกคนกำลังทำลายคริสเตียนหลายวิถีทาง
မလါခဲခဲအံၤန့ၣ်မး ပှၤသ့ၣ်တဖၣ် မၤအၢမၤဟးဂီၤပှၤ ပှၤခရံာ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်အါဂၤသ့ၣ်တဖၣ်လီၤ.
พระคัมภีร์วิวรณ์กับดาเนียลก็บอกว่าเขาจะมาจากทิศเหนือทิศใต้
မလါလၢဒၤနံးယ့လးဒီး တၢ်လီၣ်ဖျါမး ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲ ကဟဲလၢ မလါ လၢအဝဲတခီဒံ လၢဝံၤတခီဒံ
เขาจะมาทางตะวันออกทางตะวันตก
လၢမုၢ်ထီၣ်ဒီးမုၢ်လီၤနုာ်
เขาจะมาในทะเลแล้วก็มาในอากาศด้วย
မလါကဟဲလၢပီၣ်လဲၣ်ဒီးကဟဲလၢမလါကလံၤကျါ
พวกนี้เขามาเขาไม่ได้ใช้อาวุธสงคราม
အသ့ၣ်ဟဲမးသိဘၣ်လၢမလါကျိသ့ၣ်တဖၣ်မး
เขาจะมีคำสอนแปลกๆมาให้กับเรา
ကဟ့ၣ်လီၤဃာ်ဒီးတၢ်သိၣ်တၢ်သီလၢအလိၤဆီဆီသ့ၣ်တဖၣ်ကဟ့ၣ်ပှၤ
ที่ดูคล้ายๆกับคำสอนของพระเยซูคริสต์
လီၤဃာ်ဒ်သိးဒီးတၢ်သိၣ်တၢ်သီလၢ လီၤဃာ်ဒ်သိးဒီးကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်သိၣ်က့ၤသီက့ၤပှၤသ့ၣ်
แต่เมื่อใครก็แล้วแต่นะคะ ท่านหลงเชื่อไปเป็นพวกของเขา เขาฆ่าทิ้งหมดเลย
မလါ ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢအသ့ၣ်လဲၤနာ်သကိးဒီးသ့ၣ်တဖၣ်မး အသ့ၣ်ကမၤသံခဲလၢာ်မး
เพราะว่าเป็นวาระสุดท้าย วาระสุดท้าย
လီၤဃာ်ဒ်သိးအမုၢ်နံၤခံကတၢၢ်မး
เขาเรียกว่านะคะ หนึ่งนะคะ หนึ่งวาระหรือว่าเวลาการครอบครองของซาตาน
လီၤဃာ်ဒ်သိးဒီးမလါ တၢ်ဆၢကတီၢ် မုၣ်ကီၤလံၢ်အတၢ်ဆၢကတီၢ်လၢကဟံးန့ၢ်ပဝဲသ့ၣ်တဖၣ်လီၤ.
เราไปดูดาเนียลบทที่ 12 ลูก ดาเนียลบทที่ 12 เราอ่านข้อ 1 กับข้อ 2 เลยลูก
ပဖးကဒါလၢဒၤနံးယ့လးအဆၢဒိၣ် 12, ဖးကဒါလၢဒၤနံးယ့လးအဆၢဒိၣ် 12 အဆၢဖိ 11 ဒီး 2 န့ၣ်မး.
ดาเนียลบทที่ 12 ข้อ 1
ဖးကဒါက့ၤလၢဒၤနံးယ့လးအဆၢဒိၣ် 12 အဆၢဖိ 1 ဒီး 2 မး. ပဖးဆိ
အကတီၢ်ဖဲန့ၣ်တၢ်အခိၣ်ဖးဒိၣ် မံးက့လးလၢအအိၣ်ဒိးနပှၤဂီၢ်မုၢ်တဂၤန့ၣ် ကစၢၢ်ထၢၣ်ဝဲလီၤ. ဒီးတၢ်နးတၢ်ဖှီၣ်အကတီၢ်ကအိၣ်ထီၣ်ဝဲလၢတၢ်ဒ်န့ၣ်အသိး လၢပှၤတကလုာ်အိၣ်ထီၣ်ဝဲလံၤလံၤ တုၤအကတီၢ်တကတီၢ်န့ၣ် တအိၣ်ဘၣ်ဝဲဘၣ်. ဒီးဖဲအကတီၢ်န့ၣ် ပှၤဂီၢ်မုၢ် ဒီးပှၤလၢအမံၤကွဲးအသးလၢလံာ်ပူၤတဂၤလၢ်လၢ်န့ၣ် ကပူၤဖျဲးဝဲလီၤ.
ဒီးပှၤလၢအမံဝဲ
อ่านไปถึงข้อ 4 เลย อ่านไปถึงข้อ 4
ဒီးပှၤလၢအမံဝဲလၢဟီၣ်ခိၣ်အပမူအကျါအါဂၤန့ၣ် ကဖုသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်လီၤ. တနီၤနီၤလၢတၢ်မူအထူအယိာ်အဂီၢ်, ဒီးတနီၤ လၢတၢ်မဲာ်ဆှးဒီးတၢ်မၤတရီတပါအီၤအထူအယိာ်အဂီၢ်လီၤ. ပှၤလၢအကူၣ်တၢ်သ့န့ၣ် ကကပီၤထီၣ်ဒ်မူခိၣ်အတၢ်ကပီၤအသိး, ဒီးပှၤလၢအဒုးထီဒုးလိာ်ပှၤအါဂၤန့ၣ် ဒ်ဆၣ်ဧိၤဖီဧိၤအသိးအစိၤစိၤအဃၣ်ဃၣ်လီၤ. ဒီးနဲဒၣ်အံၤ စီၤဒၤနံးယ့လးဧၢ, ကးတံာ်ဃာ်တၢ်ကတိၤတဖၣ်န့ၣ်, ဒီးစဲဃာ်ပနီၣ်လံာ်တုၤတၢ်ကတၢၢ်န့ၣ်တက့ၢ်. ပှၤအါဂၤကကွၢ်ဆိကမိၣ်တၢ်ထံထံဆးဆး, ဒီးတၢ်သ့ၣ်ညါအါထီၣ်လီၤ.
อาเมน เอาอ่านภาษาไทยสนุกมากเลย ดาเนียลบทสุดท้ายเนี่ย ข้อบทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4
ในครั้งนั้นมีอาเทลเจ้าผู้พิทักษ์ยิ่งใหญ่ผู้คุม
การชนชาติของท่าน
จะลุกขึ้น
และจะ
มีเวลายากลำบากอย่างไรไม่เคยมีมาตั้งแต่ครั้งมีประชาชนจนถึงสมัยนั้น แต่ในครั้งนั้นชนชาติของท่าน
จะรับการช่วยกู้ คือทุกคนที่มีชื่อบันทึกไว้ในหนังสือ และในคนเป็นอันมากในพวกที่หลับใหลในผงธุลีแห่งแผ่นดินโลกจะตื่นขึ้น บ้างก็จะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ บ้างก็เข้าสู่ความอับอายและความขายหน้านิรันดร์ และบรรดาคนที่ฉลาดจะส่องแสงเหมือนแสงฟ้า และบรรดาผู้ที่ได้
ให้คน
เป็นอันมากมาสู่ความชอบธรรมจะส่องแสงเหมือนอย่างดวงดาวเป็นนิจนิรันดร์ แต่
ตัวเจ้าดาเนียลเอ๋ย
จงปิดถ้อยคำเหล่านั้นไว้ และประทับตราหนังสือนั้นเสีย จนถึงวาระสุดท้าย คนเป็นอันมากจะวิ่งไปวิ่งมา และความรู้จะทวีขึ้น นี่คือสิ่งที่ดาเนียลได้รับจากพระเจ้า แล้วก็มาถึงพวกเราวันนี้ อาเมน
အဝဲမလတၢ်တခါဝံၤစီၤဒၤနံးယ့လး န့ၢ်ဘၣ်လၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ် ကစၢ်ယွၤအအိၣ် နာ်က့ဒီးလၢပဝဲသ့ၣ်တဖၣ်နာ်က့ဒီးပဒိးန့ၢ်ဘၣ်
นี่คือลักษณะของนะคะ คนอย่างพวกเราที่เป็นคนของพระเจ้าในวาระ
ခါဒ်သိးလၢအဒိအတဲာ်လီၤခါဒ်သိးလၢပဝဲပကဲလၢကစၢ်ယွၤအပှၤဖိသ့ၣ်တဖၣ်မး
สังเกตดูว่านะคะ ในวาระสุดท้ายนะคะ จะไม่ได้บ่งบอกว่าคริสเตียนทำอะไร
မလလၢမုၢ်ကနံၤခံဒုးမး တၢ်တဲမလကစၢ် မလပှၤခရံာ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်
เป็นคริสเตียนมาหลายปีทำอะไรไม่ได้พูดถึงว่าต้องทำนั่นต้องทำนี่
မလပကဲပှၤခရံာ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်မး တမ့ၢ်ဘၣ်လၢပဘၣ်မၤဝဲန့ၣ် ဘၣ်မၤဝဲန့ၣ်ဘၣ်မး
แต่ก็บอกว่าทุกคนมีชื่อจดอยู่ในหนังสือ
ပှၤကိးဂၤဒဲးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်မး အိၣ်ဒီးအမံၤ လၢကွဲးနီၣ်ဃာ်အမံၤ
นะคะ แล้วคนที่มีชีวิตอยู่ที่ตายไปแล้วด้วย
မလပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢအိၣ်မူဒံးဒီးပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢသံကွံာ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်
นะคะ จะลุกขึ้นเข้านะคะ ชีวิตนิรันดร์
ကဂဲၤဆၢထၢၣ်သကိးခဲလၢာ်ခဲဆ့ဒီး အမလကအိၣ်မူလီၤထူအစူၤအဃၣ်လီၤထူလီၤယိာ်
แต่ไม่ใช่ทุกคน
တမ့ၢ်အကိးဒံကိးဒဲး
บางคนก็อับอาย บางคนก็นะคะ
ဘၣ်ဂ့ၤခီတမၤအမဲာ်ဆှး ဘၣ်ဂ့ၤခီန့ၣ် မလါလၢတၢ်တရီတပါသ့ၣ်တဖၣ်
ไม่ได้เข้าสู่ ไม่ได้มีชื่ออยู่ในหนังสือแห่งชีวิต
မလါအမံၤဒိၣ်ဘၣ်လၢ မလါမံၤလၢတၢ်မူအပူၤဘၣ်မး
แล้วบอกว่านะคะ และบางคนที่ฉลาด
ဒီးပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢအကူၣ်တၢ်သ့
คนที่ฉลาดจะทำอะไรคะ
ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢအကူၣ်တၢ်သ့ကမၤမနုၤ
ကပီၤထီၣ်
စဝါ
สว่างนะคะ คนที่ฉลาดจะสว่าง เหมือนแสงนะคะ เหมือนแสงฟ้า แล้วก็บรรดาผู้ที่ให้คนเป็นอันมากมาสู่ความชอบธรรม ผู้ที่ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าจะสว่างมากในทุก
ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢအဟ့ၣ် ကစၢ်ယွၤလၢတၢ်ကူၣ်ကၠီသ့ၣ်တဖၣ်လၢအသ့ၣ်ကဘီထီၣ်
มันตรงกับคอนเซ็ปต์สโลแกนของคริสตจักรของเราในเวลานี้ เรากำลังประกาศ อาเมน
မလါကဟဲဘၣ်ထဲးသးလၢပတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ခဲအံၤ မလါပကဂဲၤလိာ်သးခုကစီၣ်
พวกเราพร้อมไหมที่จะส่องสว่าง
မလါပဖျီပလၢပကလဲၤဟံၣ်တၢ်ကပီၤ
ไม่มีความสว่างใดเท่ากับชีวิตของคริสเตียนที่ประกาศเรื่องราวของพระเจ้า
မလါတၢ်ကပီၤ ဒ်သိးဒီးလၢမလါပှၤခရံာ်ဖိလၢဟ့ၣ်လီၤလၢ မလါ တၢ်သးခုကစီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်
ประกาศข่าวประเสริฐ
မလါလၢတၢ်သးခုကစီၣ်
นำคนมาถึงความชอบธรรม
မလါ ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်ဟဲက့ၤလၢတၢ်တီတၢ်လိၤအအိၣ်
ความชอบธรรมของคนที่ได้ยินข่าวประเสริฐคืออะไร
မလါတၢ်တီတၢ်လိၤလၢ ပှၤတီပှၤလိၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢနၢ်ဟူ မလါတၢ်သးခုကစီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဲလၢမနုၤလဲၣ်
แดงถามให้ตอบได้ ความชอบธรรมของคนได้ยินข่าวประเสริฐคืออะไร
မလါတၢ်တီတၢ်လိၤလၢပနၢ်ဟူ မလါ
เชื่อ ใช่ เชื่อในพระเยซู
ပနာ်လၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အပူၤမး
คนชอบธรรมเทศนาไม่เป็นได้ไหม ได้ เทศนาไม่เก่ง อ่านพระคัมภีร์ไม่จบ อ่านไม่เป็น อ่านหนังสือไม่ได้อะไรไหม ไม่ใช่ แต่ถ้าเชื่อเรื่องข่าวประเสริฐนะคะ เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า
မလါပဖးလဲၣ်တဘၣ်ဘၣ် တတဲတၢ်တဘၣ်ဘၣ် ပမ့ၢ်နာ်လၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ် မလါကဲကစၢၢ်
แล้วก็เป็นผู้ที่ไถ่โทษและยกโทษบาป แล้วก็ตายแทนบาปของเขาที่ไม้กางเขน
မလါ ပမ့ၢ်နာ်လၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဒိးသံသ့ၣ်ဒူသညါလိၤ လၢပှဲၤန့ၣ်ယဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်
และพระองค์ไม่ได้ตายไปเลย
တမ့ၢ်လၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်သံဒၣ်လဲာ်ဘၣ်
แล้วเราต้องเชื่อว่าใน 3 วันพระองค์ทรงฟื้นขึ้นมา
ဘၣ်နာ်လၢသၢနံၤပူၤကွံာ်န့ၣ် ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဂဲၤဆၢထၢၣ်သမူဒီး
และพระองค์สัญญาพระองค์เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในผู้เชื่อทุกคน
မလါကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်တဲဝဲ မလါ ပျဲသးစီဆှံအိၣ်လၢပပူၤကိးဒံကိးဂၤဒဲး
แล้วก็ดำเนินตามคำสอนของพระองค์เสมอไป
မလါလဲၤလၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အတၢ်သိၣ်တၢ်သီအပူၤ
นั่นแหละคือคนชอบธรรม
အဝဲန့ၣ်လီၤကဲလၢပှၤတီပှၤလိၤမး
แล้วพวกเราเนี่ย ถ้าเอาข่าวประเสริฐไปบอกเขาแล้วเขาเป็นอย่างเนี้ย เราสว่างที่สุดเลย อาเมน
ကဲလၢမလါ ပမ့ၢ်လဲၤဂဲၤလီၤတၢ်သးခုကစီၣ်ဒ်သိးဒီး မလါအဝဲသ့ၣ်ကဟဲက့ၤလၢတၢ်တီတၢ်လိၤမး အဝဲန့ၣ်လီၤ ပ
โบสถ์ของเรากำลังจะประกาศในเดือนหน้า
မလါလၢပတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အပူၤ မလါပကဂဲၤလီၤတၢ်သးခုကစီၣ် ကတ
เมื่อเราจะแข่งกันสว่าง อาเมนไหม
မလါ ပကမၤနၢၤဒ်သိးသိးဒီး မလါမူခိၣ်
เพราะว่ามีคำศัพท์อยู่ว่าหิวแสง เคยได้ยินไหม หิวแสง
မလါတၢ်ကတိၤဘၣ် မလါ တၢ်အူတၢ်ကပီၤ
คำว่าหิวแสง คำว่าหิวแสงอ่ะ
တၢ်ကတိၤလၢတၢ်အူတၢ်ကပီၤ
เขาใช้พวกในด้านลบนะ ไม่ได้ด้านบวก ในสังคมทั่วๆไป เขาใช้ในด้าน สมมติว่าแม่แดงเป็นคนดัง เป็นคนดัง เป็นคนมีชื่อเสียง
ပဟံးနၤဒိၣ်မး မဲဒဲးအဝဲကဲပှၤလၢအမံၤဒိၣ်ထီဒိၣ်မး
แล้วมีประเด็นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในสังคมที่มีข่าวเยอะแยะมากมาย
မ့ၢ်လၢ တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ဖီသ့ၣ်တဖၣ်ဟဲကဲထီၣ်သးလၢအဝဲအမံၤ တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ဖီအိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အမံၤအမျိုးမး
ดาเนี่ยเป็นคนใครไม่รู้จักเลย
လၢဥပမာတယဲၢ်ပှၤတဂ့ၤ ပ
อยากจะเป็นที่รู้จักมั่ง
မ့ၢ်လၢ အ့ၣ်ဒိးလၢပှၤသ့ၣ်ညါအီၤ
ก็หิวแสงแม่แดง
မ့ၢ်လၢတၢ်အူ ပကတဲယတၢ်အူ အမဲဒဲးအတၢ်ကပီၤယဲမး
ก็เกิดทะเลาะกับแม่แดงขึ้นมา เปิดประเด็นอะไรขึ้นมาเลย โอ้ ก็เลยกลายเป็นคนดังไปเลย
မ့ၢ်လၢဟံးနၤဒိတဲအါတၢ်ဒီးမဲဒဲးဒီး ကဲထီၣ်က့ၤလၢပှၤတဂၤလၢမ့ၢ်လၢ
ชอบคำพูด ชอบคำพูดของอาจารย์ลอยมากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
မ့ၢ်လၢလၢပူၤကွံာ်န့ၣ်မး တဲကဲ သရၣ်အါကၢ်လီၤတဲဒီး
ในการนมัสการออนไลน์ของเรา
လၢမ့ၢ်လၢတၢ်စံးထီၣ်ပတြၢၤကစၢ်ယွၤလၢ online ပူၤ
ใครมีปัญหากับแม่แดงก็มีปัญหากับผมด้วยนะ
မ့ၢ်လၢပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢမ့ၢ်လၢ တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ဖီမ့ၢ်အိၣ်ဒီးမဲဒဲးဒီး
ใครมีปัญหากับแม่แดงเท่ากับมีปัญหากับพระเจ้านะ
မ့ၢ်လၢပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ဝါမ့ၢ်အိၣ်ဒီးမဲဒဲးဒီး ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တၢ်ကီတၢ်ခဲဒီးကစၢ်ယွၤကဘၣ်အိၣ်လီၤ.
ขอบคุณพระเจ้า
အန့ၣ်စံးဘျုးကစၢ်ယွၤဒိၣ်မး.
พวกเราจะแข่งกันสว่าง อาเมนไหม
ကဲဘၣ်မၤ ပကခဲန့ၣ် ပကပြ့ဒီး
แล้วก็เหมือนดวงดาวไม่ได้สว่างแล้วหายไปเหมือนกับอะไรนะ แบตเตอรี่หมด ไฟดับ ไม่ใช่ สว่างเป็นนิรันดร์
တမ့ၢ်လၢမ့ၢ်လၢပကဘှီဒ်သိးဒီးမ့ၢ်လၢ ထံဆးဘဲလၢာ်ဒီး တမ့ၢ်ဒီးဘၣ်ဘှီဒီးအစူၤဃၣ်မး.
นี่คือเวลาและวาระของพวกเรามาถึงแล้ว
အဝဲအဆၢကတီၢ်ဒီး လၢကဟဲဒုးပှဲၤသ့ၣ်တဖၣ်
และในข้อท้ายๆ ของข้อที่ 4 บอกว่าไง
လၢအဆၢဖိ 4 န့ၣ်မး
จนถึงวาระสุดท้าย คนเป็นอันมากจะวิ่งไปวิ่งมา และความรู้จะทวีขึ้น ผมเหมือนกันตรงไหม
ข้อที่ 4
ข้อที่ 4 สุดท้าย บทที่ 12 นะ สุดท้าย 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 และจนถึงวาระสุดท้าย เห็นไหม อ่านใหม่ได้ลูก อ่านได้ไหม ภาษาปกาเกอะญอ
ဖးကလၢခီၣ်ထံးမးလၢအဆၢဖိ 4 န့ၣ်
ဒီးနဲဒၣ်အံၤ စီၤဒၤနံးယ့လးဧၢ,
ကဒံၣ်ဃာ်နတၢ်ကတိၤတဖၣ်န့ၣ်, ဒီးစဲဃာ်ပနီၣ်လံာ်တုၤလၢအကတၢၢ်န့ၣ်, ပှၤအါဂၤကကွၢ်ဆိကမိၣ်တၢ်ထံထံဆးဆး, ဒီးတၢ်သ့ၣ်ညါအါထီၣ်လီၤ.
อาเมน แม่คิดถึงอะไรรู้ไหม คิดถึงพวกเราอนาคตข้างหน้าแล้วก็วันนี้นะ
လၢ တဲဝဲသ့ၣ်နီၣ်ပဝဲပတၢ်မူခါဆူညါမး
เรารู้อะไรเยอะแยะมากมาย
ပသ့ၣ်ညါတၢ်အါမံၤအါမျိုး
แต่สิ่งหนึ่งที่เราควรรู้
တမံၤလၢကြၢးပသ့ၣ်ညါ
คือรู้พระคำของพระเจ้า
ပဘၣ်သ့ၣ်ညါကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါမး
รู้ความจริงของพระเจ้า
ပဘၣ်သ့ၣ်ညါတၢ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲး
เรารู้ว่าเรารู้แค่ไหนด้วย
လၢပဘၣ်သ့ၣ်ညါဝဲ ပသ့ၣ်ညါဆံးအါလဲၣ်မး
แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเรารู้แค่ไหนนี่แย่นะ
မ့ၢ်ပမ့ၢ်သ့ၣ်ညါလၢပသ့ၣ်ညါ ဆးအါဆးအါန့ၣ်မးဒီး အန့ၣ်
เราจะมีความรู้เพื่อไปสอนคนอื่นได้
ပသ့ၣ်ညါ ပကသ့ၣ်ညါလၢပကလဲၤမလၤသိၣ်လိပှၤဆူဝဲသ့ၣ်
และพวกเราทุกคน
လၢပဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ကိးဂၤဒဲး
เป็นคนที่พระเจ้าต้องการ
မလၤလၢကစၢ်ယွၤ အဲၣ်ဒိးပှဲၤကိးဂၤဒဲး
เพราะเราเป็นความสว่าง
ပကဲပှၤတၢ်ကပီၤဖိ
แต่พวกเราจะต้องประสบความทุกข์ยากลำบากด้วย
မလၤ ပကထံၣ်ဒီးတၢ်ကီတၢ်ခဲသ့ၣ်တဖၣ်အါမံၤအါမံၤ
เริ่มตั้งแต่ในคริสตจักร
ကစးလၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်
เราจะมีปฏิปักษ์ของพระคริสต์เกิดขึ้นในคริสตจักร
ปฏิปักษ์ก็คือ
ศัตรู ศัตรูของพระเจ้า
ပကထံၣ်ဘၣ်အမလၤဒုၣ်ဒါသ့ၣ်တဖၣ်
จากไหน
ဆံးလဲၣ်မး
ดาเนียลก็ฝันเห็นหลายเรื่องหลายเรื่อง
မလၤကၠီၤဒၤနံးယ့လးကီမံမူဒါအါမံၤအါမံၤ
นะคะ มีอาจารย์แม่แดง อาจารย์รอย อาจารย์อิโมนะคะ แล้วก็อาจารย์หลายๆคนก็อาจจะมาในคริสตจักรเราเนี่ย สอนลูกแกะของพระเจ้า
မလၤ อาจารย์แม่แดง อาจารย์รอย อาจารย์อิโม မလၤကသိၣ်လိ မလၤ ကစၢ်ယွၤသိဖိသ့ၣ်တဖၣ်
และเราทุกคนในอนาคตด้วย ต้องเป็นอาจารย์สอนนะ
ပဝဲဒၣ်မူခါဆူညါ ပဝဲနာ်က့ ပကဘၣ်ကဲသရၣ်လၢကသိၣ်လိဒၣ်ပဝဲသ့ၣ်တဖၣ်
เราต้องทำความเข้าใจว่าลูกแกะของพระเจ้าสอนไปสอนมากลายเป็นแพะเฉยเลย
မလၤ ကစၢ်ယွၤအသိဖိသ့ၣ်တဖၣ်သိၣ်လိဒၣ်ဒီး အကဒုးကဲက့ၤလၢ
แพะ เป็นแพะ แพะกับแกะไม่เหมือนกันนะ
ကဲလၢမုၢ်တလဲၤသကိး
ကဲက့ၤလၢမုၢ်တလဲၤ
ไอ้เขาว่าไงนะ ถ้าแกะทำ 3 นิ้วไหม ถ้าแพะทำ 2 นิ้วเปล่า ไม่รู้ ไม่แน่ใจนะ ใช่ไหม
ကဲက့ၤလၢကဲဘၣ် ကဲက့ၤလၢမလၤမုၢ်တလဲၤမး
อยากจะให้เราเนี่ยเป็นลูกแกะของพระเจ้าเสมอไป อย่าเป็นแพะ
မလၤ ဘံၣ်ဒိးလၢမလၤပကဲဝဲဒၣ်ကစၢ်ယွၤအသိဖိ
ถ้าเป็นแพะก็เริ่มดื้อ เริ่มมีความรู้ตรงนั้น อยากจะรู้ตรงนี้ ดื้อ แพะเนี่ยดื้อกว่าแกะนะ
မလၤမုၢ်တလဲၤနနၤကနၤဒ်သိသ့ၣ်တဖၣ်မး
แกะเนี่ยพอได้ยินเสียงคนเลี้ยงมันตามเลย แต่แพะเรียกยังไงยังไงมันก็ไม่ค่อยมา
မလၤသိဖိန့ၣ်မး ကိးအနၢ်ဟူအကစၢၢ်န့ၣ်မး ဃုကစၢ်ကစၢၢ်လီၤ မလၤမုၢ်တလဲၤန့ၣ်မး
แกะนะ คนเลี้ยงแกะมันได้ยินเสียงคนเลี้ยงมันตามต้อยต้อยต้อย แต่เวลาแพะเรียกนะมันไม่มา ต้องเอาไม้ไปตีมัน มันถึงได้มาเข้าคอก
မနုၤလၢမလၤပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢဘုၣ်အသိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်မး ကိးသိသရၣ်သိန့ၣ် ဘိအခံလီၤ.
แม่แดงนะ
ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢဘုၣ်မုၢ်တလဲၤန့ၣ်မး ကိးဝဲဘၣ်သိဝဲဘၣ်ဟဲဝဲ
แม่แดงก็เลี้ยงลูกแกะเยอะ เลี้ยงไปเลี้ยงมากลายเป็นแพะเฉยเลย เยอะแยะ
မနုၤလၢသဲက့ၤလီၤသဲ မလၤသဲ သဲဟံၣ်ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢသိဖိသ့ၣ်တဖၣ် သဲဘုၣ်သိဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်မး သိဖိသ့ၣ်တဖၣ်ကဲက့ၤလၢမုၢ်တလဲၤမး
อันนั้นก็ยังพอรู้ เลี้ยงไปเลี้ยงมากลายเป็นกระทิงอีกต่างหาก โอ้โห มันปิดน่าดูเลย
กระทิงก็คือกระทิงก็
กระทิง กระทิง มันเหมือนวัวนะ มันเป็นกระทิงอะ คุณดูอะ
ကဲကဲ
ก็วัวกระทิง
ลาพาย
เออ แล้วมัน แล้ว
မလၤ ဘုၣ်ဘုၣ်က့ၤကဲက့ၤလၢလါဖးယဲ
เวลาเขาสู้กับกระทิงน่ะ เขามีอะไรนะ ผ้าทำนี้นะ เคยเห็นไหม ผ้าแล้วมันก็วิ่ง เราดูเคยเห็นไหม โอ้ย กระทิงก็วิ่งเลยนะ มันเห็นผ้าไหนก็วิ่งใส่อย่างนั้นน่ะ
တၢ်ကံးညာ်ဝီန့ၣ်
เอาวัวกระทิงอะ การต่อสู้วัวกระทิงอะ
မနုၤလီၤဝဲမလၤန့ၣ် လါဖးယၤ
หนูเคยอธิบาย หนูเคยเห็นกระทิงบ้างที่มันเป็นนักสู้แล้วคนสู้ คนกับกระทิงสู้กัน จะมีผ้าแกว่งไปแกว่งมาอย่างเงี้ย
ခိၣ်ကကသံၣ် ပှၤကညီ ပှၤကညီလၢလါဖး မလါ
လဲၤလီၤလံ
คงเคยเห็นไหม เออ แบบนั้นแหละ ผู้รับใช้พระเจ้าเวลาสอนกับลูกแกะเปลี่ยนเป็นแพะ แพะเปลี่ยนเป็นกระทิงอ่ะ จะสู้อย่างนั้นแหละ
န့ၣ်လီၤ မလါ ခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ဒီးသိၣ်လိ မလါ သိဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဒီးကဲ
แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ พวกเราทุกคนที่พูดข่าวประเสริฐจะชนะ อาเมน
ပဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ကိးဒံကိးဒဲးလၢအတဲအဂၤကစၢ်သးခုကစီၣ်န့ၣ် ပကမၤနၢၤကိးဒဲးမး
แต่เราต้องรู้ว่ายุคสุดท้ายคนจะไม่มีโอกาสนะคะ ที่จะมีหนังสือในชีวิตทุกคน
မလါ အကဒုၣ်လၢခံဒုၣ်န့ၣ်မး ကိးဂၤဒဲးန့ၣ်မး လံာ်စီဆှံသ့ၣ်တဖၣ်တအိၣ်လၢၤဘၣ်မး လဲၤ
เราขอบคุณพระเจ้าในพระคำที่บอกไว้กับเราล่วงหน้า
မလါ စံးဘျုးကစၢ်ယွၤဒိၣ်မး လၢကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်ပှဲၤ မလါတၢ်ကတိၤအဆိ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม
တၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့လၢကဟဲထီၣ်ပှဲၤန့ၣ်
เราต้องทำทุกวันนี้ให้เต็มที่ที่สุดเลย
ပကမၤတၢ်နံၤလၢအလၢအပှဲၤမး လၢအဂ့ၤကတၢၢ်
เราอธิษฐานด้วยกัน
ပဘါထုကဖၣ်သကိးမး
สาธุการแด่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ที่นำข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าสู่อาณาจักรของพระองค์ ไม่มีสิ่งใดที่ชีวิตของเราจะมีคุณค่า และล้นและเต็มเปี่ยมไปด้วยพระคุณความรัก เมื่อเราได้ถวายชีวิตถวายตัวรับใช้พระเจ้า และเราไม่ได้รับใช้พระเจ้าคนเดียว เรารับใช้พระเจ้าร่วมกัน เราจะส่องสว่างร่วมกัน เราจะเป็นดวงดาวแห่งนิรันดร์ร่วมกัน พระองค์เจ้าข้าพระเจ้า เราขอบคุณสำหรับคริสตจักรของเราที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีนิมิตพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าร่วมกันในการประกาศ นี่คือวาระของเรา แต่เราย่อมรู้ว่าสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้น แต่เราจะมีกำลังในองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าจะเป็นวาระใดเวลาใด ชัยชนะพระองค์เจ้าข้าพเจ้าเป็นของเรา เมื่อเราป่าวประกาศพระองค์เจ้าข้าพเจ้าความเชื่อ ป่าวประกาศความจริง ขอคุณของพระองค์เจ้าปกคลุมอยู่ในชีวิตของเรา เหนือครอบครัวของเราด้วย เหนือคริสตจักรของเรา เราอธิษฐานพระเจ้าค่ะ แล้วรับเอาด้วยความเชื่อร่วมกันในเช้าวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราพักสักครู่แล้วเราจะนมัสการพระเจ้านะคะ
ပဝဲကၠိဖိဒီး